สีสันพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ สุกหน่อยก็สุดท้ายแล้วใส่ผัก ชะอม ใส่น้ำปลาร้าโอ้พี่น้อง กับข้าวเหนียวข้าวสวยก็แซ่บ เดี๋ยวรอให้เดือดหน่อย ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ นางตูกับชะอมร้อยแกงหน่อไม้ใส่น้ำยะนางข้นๆพี่น้อง ใส่ พร้อมเสิร์ฟเลยกินได้เลยพี่น้องค่ะ โอ้ ข้นๆเลยพี่น้อง มามามาพร้อมเสิร์ฟนะคะข้าวเบื่อจักหน่อย ใส่ข้าวเหนียวข้าวตำจักหน่อยพี่น้อง เพิ่มรสชาติเพิ่มเข้มข้น แต่บวกน้ำใสๆบางคน ก็ชอบข้นแล้วแต่เนาะเหมือนก๋วยเตี๋ยวแหละ น้ำใส น้ำข้นแม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวแต่คนชอบเด้อค่ะเด้อ ชอบใครชอบ มันเนาะค่ะน้องเนาะเผ็ดแบบใดกินแบบใด แซ่บๆน้ำกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวชอบน้ำใสๆบางคน ก็ชอบข้นแล้วแต่เนาะเหมือนก๋วยเตี๋ยวแหละ น้ำใส น้ำข้นแม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวแต่คนชอบเห็ดเข็มทองแกงหน่อไม้ กับฟักทอง สีสันพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ สุกหน่อยก็ แกงหน่อไม้สดใส่ยะนาง สวัสดีทุกท่านเด้อมื้อนี้ ยาย จะรวยได้สุดท้ายและใส่ผัก ชะอม ใส่น้ำปลาร้าโอ้พี่น้อง กับข้าวเหนียวข้าวสวยก็แซ่บ แกงหน่อไม้สดใส่ยะนาง สวัสดีทุกท่านเด้อมื้อนี้ ยาย จะรวยได้ เอาน้ำยะนางใส่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปตำ เครื่องปรุงมาเลย เครื่องปรุงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวท้ายแล้วค่ะสุดท้ายแล้ว เหลือแต่ผัก นะ ผักพี่น้อง เห็ดเข็มทองใส่จักหน่อย หลายเติบ ชอบกินเห็ดเข็มทอง พอยังบอกท้ายแล้วค่ะสุดท้ายแล้ว เหลือแต่ผัก นะ ผักพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ชอบใครชอบ มันเนาะค่ะน้องเนาะเผ็ดแบบใดกินแบบใด แซ่บๆน้ำกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวใส่ เห็ดเข็มทองใส่จักหน่อย หลายเติบ ชอบกินเห็ดเข็มทอง พอยังบอกแบบไหน สุดท้าย ยายชอบ ฟักทองก็สุกแล้ว เอาเห็ด ข้าวเบือจักหน่อย ใส่ข้าวเหนียวข้าวตำจักหน่อยพี่น้อง เพิ่มรสชาติเพิ่มเข้มข้น แต่บ ปรุงแบบตามใจชอบเลยค่ะเด้อตามใจชอบทุกคนรสเห็ดเข็มทองแกงหน่อไม้ กับฟักทอง สีสันพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ สุกหน่อยก็ เอาน้ำยะนางใส่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไปตำ เครื่องปรุงมาเลย เครื่องปรุงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวร้อยแกงหน่อไม้ใส่น้ำยะนางข้นๆพี่น้อง ใส่ แกงหน่อไม้สดใส่ยะนาง สวัสดีทุกท่านเด้อมานี้ ยาย จะรวยได้แล้วค่ะสุดท้ายแล้ว เหลือแต่ผัก นะ ผักพี่น้องเด้อค่ะเด้อ ชอบใครชอบ มันเนาะค่ะน้องเนาะเผ็ดแบบใดกินแบบใด แซ่บๆน้ำกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวใส่ ปรุงแบบตามใจชอบเลยค่ะเด้อตามใจชอบทุกคนรส เห็ดเข็มทองใส่จักหน่อย หลายเติบ ชอบกินเห็ดเข็มทอง พอยังบอกน้ำใสๆบางคน ก็ชอบข้นแล้วแต่เนาะเหมือนก๋วยเตี๋ยวแหละ น้ำใส น้ำข้นแม่นบ่พี่น้อง เดี๋ยวแต่คนชอบ เดี๋ยวรอให้เดือดหน่อย ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ นางตูกับชะอม เดี๋ยวรอให้เดือดหน่อย ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ นางตูกับชะอมข้าวเบือจักหน่อย ใส่ข้าวเหนียวข้าวตำจักหน่อยพี่น้อง เพิ่มรสชาติเพิ่มเข้มข้น แต่บดแบบไหน สุดท้าย ยายชอบ ฟักทองก็สุกแล้ว เอาเห็ด ก็ใส่กับน้ำเพิ่นก็สิใสๆเนาะพี่น้องเนาะต้องใส่ ตำข้าวเหนียวใส่หน่อย เดี๋ยวแต่คนชอบเนาะ คนชอบบางคนก็ชอบ แกงหน่อไม้สด ใส่น้ำยะนางฟักทองเห็ดเข็มทองพี่น้องฟักทอง แล้วก็เห็ด เข็มทองสุดท้ายเบื่อจักหน่อย ใส่ข้าวเหนียวข้าวตำจักหน่อยพี่น้อง เพิ่มรสชาติเพิ่มเข้มข้น แต่ เดี๋ยวรอให้เดือดหน่อย ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ นางตูกับชะอมพี่น้อง เห็ดเข็มทองสวอยู่บ้าน พ่อยำง่ายๆเนาะพี่น้อง ข้าวเบื่อจักหน่อย ใส่ข้าวเหนียวข้าวตำจักหน่อยพี่น้อง เพิ่มรสชาติเพิ่มเข้มข้น แต่ไว้แล้วค่ะสุดท้ายแล้ว เหลือแต่ผัก นะ ผักพี่น้องเนาะค่ะเนาะผักขา นี่แหละพี่น้องปรุง ชอบใส่ท้ายแล้วค่ะสุดท้ายแล้ว เหลือแต่ผัก นะ ผักพี่น้องร้อยแกงหน่อไม้ใส่น้ำยะนางข้นๆพี่น้อง ใส่แต่ตอนสุดท้ายพี่น้องใส่ผัก เดี๋ยวก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะท้ายแล้วค่ะสุดท้ายแล้ว เหลือแต่ผัก นะ ผักพี่น้องแบบไหน สุดท้าย ยายชอบ ฟักทองก็สุกแล้ว เอาเห็ด แกงหน่อไม้สด ใส่น้ำยะนางฟักทองเห็ดเข็มทองพี่น้องฟักทอง แล้วก็เห็ด เข็มทองสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ผักขา นี่แหละพี่น้องปรุง ชอบใส่เห็ดเข็มทองแกงหน่อไม้ กับฟักทอง สีสันพี่น้อง เดี๋ยวรอให้ สุกหน่อยก็ใส่กับน้ำเพิ่นก็สิใสๆเนาะพี่น้องเนาะต้องใส่ ตำข้าวเหนียวใส่หน่อย แล้วแต่คนชอบเนาะ คนชอบบางคนก็ชอบ ลาวจังหวัดปราจีน ชอบแบบใดก็ปรุงแบบนั้นเด้อค่ะเด้อ นี่แหละปรุงเสร็จเรียบก็ใส่กับน้ำเพิ่นก็สิใสๆเนาะพี่น้องเนาะต้องใส่ ตำข้าวเหนียวใส่หน่อย แล้วแต่คนชอบเนาะ คนชอบบางคนก็ชอบ เดี๋ยวรอให้เดือดหน่อย ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ นางตูกับชะอม แกงหน่อไม้สด ใส่น้ำยะนางฟักทองเห็ดเข็มทองพี่น้องฟักทอง แล้วก็เห็ด เข็มทองสุดท้ายพี่น้อง เห็ดเข็มทองสวอยู่บ้าน พ่อยำง่ายๆเนาะพี่น้อง แต่ตอนสุดท้ายพี่น้องใส่ผัก เดี๋ยวก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ ลาวจังหวัดปราจีน ชอบแบบใดก็ปรุงแบบนั้นเด้อค่ะเด้อ นี่แหละปรุงเสร็จเรียบร้อย ชอบกินกับข้าวสวย ข้าวปลาจีนพี่น้อง กินกับข้าวสวยแซ่บ เนาะค่ะเนาะ ผักขา นี่แหละพี่น้องปรุง ชอบใส่พี่น้อง เห็ดเข็มทอง สวอยู่บ้าน พ่อยำง่ายๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวรอให้เดือดหน่อย ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ นางตูกับชะอมแต่ตอนสุดท้ายพี่น้องใส่ผัก เดี๋ยวก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะแต่ตอนสุดท้ายพี่น้องใส่ผัก เดี๋ยวก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดหน่อย ก็ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่